พี่น้องทั้งหลายเฮาก็มาฮอดบทเรียนบทที่แปดแล้วเนาะบทเรียนที่แปดนี้ก็ได้เว้าถึงการฟื้นฟูความคิดจิตใจใหม่การที่อีเฮ็ดให้เฮาหั้นมีกำกึดใหม่จุดประสงค์ของบทนี้ก็คืออีมาบอกพี่น้องว่าการที่เฮาอีมีชีวิตอยู่ในตางของพระเจ้าแบบเสรีภาพบ่แม่นว่าเฮ็ดเตอเดียวแล้วผ่านไปเลยมันใจมันเป็นการที่เฮาใช้ชีวิตในแต่ละมื้อแต่ละวันไปแบบนี้อันนี้ข่อยบ่ได้หมายถึงความหลอดนะความหลอดนี่เฮานี่หลอดตั้งแต่เฮารับพระเยซูเข้ามาแล้วอันนี้นี่ข่อยหมายถึงการย่างไปจอมพระเยซูในแบบมีสันติสุขในแต่ละมื้อแต่ละมื้อหั่นข้อพระคัมภีร์บทนี้มาจากพระคัมภีร์โรมบทสิบสองข้อที่สองอย่าเฮ็ดโตตามโลกนี้แต่จงยอมที่จะให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงความคิดของท่านใหม่แล้วท่านจะได้เห็นว่าพระประสงค์ของพระเจ้าเป็นจังไดอันหยังที่ดีอันหยังที่น่าพอใจแล้วอันหยังที่มันดีพร้อมกูอย่างพี่น้องทั้งหลายเฮาทุกคนนี่ต่างก็มีป้อมเหมือนกันเพราะหลายคนก็ได้เติบใหญ่มาเหมือนกันมีวิธีคิดการใช้ชีวิตเหมือนกันหลายคนก็บ่ได้เกิดขึ้นมาแล้วเป็นคริสเตียนเลยหรือว่าเติบใหญ่ในทางของพระเจ้าเลยเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตแบบมีอิสรภาพและเสรีภาพในทางของพระเจ้าและการเป็นผู้ใหญ่ในพระเจ้าขึ้นอยู่กับการที่เฮาจะยอมว่าให้พระเจ้าหันเปลี่ยนแปลงเฮาได้หลายหรือน้อยพี่น้องฮู้บ่ว่าเฮาได้เป็นกุนใหม่และมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ที่พระเจ้าเปลี่ยนใหม่ให้แล้วการเปลี่ยนแปลงที่พระเจ้าเปลี่ยนให้เฮาในชีวิตนะมันจะมีการสิ้นสุดพระเจ้าอีเปลี่ยนแปลงเฮาไปเรื่อยๆเฮาได้เป็นผู้ถูกสร้างขึ้นใหม่ตั้งแต่เฮาย่างเข้ามาหาพระเจ้าตั้งแต่แรกๆเลยแล้วตอนนี้เฮาก็มีเส้นทางที่พระเจ้าได้เตรียมไว้ให้เฮาแล้วให้เฮาหันได้ปรับเปลี่ยนตัวเองไปเรื่อยๆพระคัมภีร์ได้ใจความหมายให้กับการคำว่าเปลี่ยนแปลงนี่ว่าเหมือนจีนี่เป็นเหมือนขบวนการของตัวบุ้งตัวนอนนี่กลายมาเป็นผีเสื้อแปลว่ามันได้เปลี่ยนแปลงแต่หน่อยเดียวแต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงตึงปึกตึงเสงเฮาคิดว่าการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอหั่นนะมันเกิดขึ้นกับเฮาได้จังไดแล้วเฮาจะต้องได้เฮ็ดแบบไหนแด่เพื่อที่จะให้เปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆอยู่เสมอพระธรรมโรมบทที่สิบสองข้อที่สองว่าดีเฮ็ดตามโลกนี้แต่จงยอมที่จะให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงความคิดของพวกเจ้าไหมพี่น้องอย่าลืมว่าการต่อสู้นั้นมันก็เพื่อความคิดจิตใจของเฮา ความกึดจิตใจของเฮานี่นะมันจะเป็นไปตามโลกนี่ตามอัตโนมัติเลย เพราะว่าได้รับอิทธิพลจากซาตานว่าเฮาจะต้องได้เฮ็ดแบบนี้นะเฮาจะต้องได้เฮ็ดแบบนั้นนะได้รับอิทธิพลจากโลกนี้มาหลาย เฮาก็เลยมีขบวนการที่ผิดๆที่เฮาเฮ็ดและยึดถือมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่เลยและความเจอผิดๆที่เฮาได้ใหญ่โตยกันมากับเฮาหั่นนะมันก็บ่ได้เป็นไปตามพระคัมภีร์หรือว่าจะหื้อข่อยว่าง่ายๆก็แม่นว่าแปลว่าเฮานี่มีขบวนการความคิดที่ผิดๆนี่อยู่โหของเฮาอยู่แล้วซึ่งมันแม่นความจริงมาฮอดนี่ข่อยก็มีตัวอย่างหื้อพ่อแม่พี่น้องฟังอยู่อย่างนึง มีกุนนึงอายุก็ห้าสิบปีละมื้อนึงหั่นเขาได้กลับไปงานเลี้ยงรุ่นที่โรงเรียนเขาก็ได้กลับไปจบกับหมู่คู่เก่าๆเดิมๆของเขาหั่นสมัยเรียนต้วยกันหั่นหมู่เขาก็เลยตักขึ้นมาว่าโอ้ เซลเอ้ยเซลนี่งามตั้งแต่สมัยเรียนเลยเต้าเดี๋ยวเซลก็ยังงามอยู่เนาะ แล้วแม่เฒ่ากูนี่ซ้ำตอบเขาว่า อ้าเซลเฮานี่มันเคยคิดนะว่าตัวเก่างาม การที่มันหันตัวเซลเข้ามาแอวจอมเฮานี่เฮาก็คิดว่าตัวเก่าเฮานี่มันงามมันเป็นตาเบิ่งแล้วก็เซลเขามันใครอยากมาแอวจอมเฮาหู มันใครเป็นเซลมันใครเป็นหมู่เฮาหู แล้วเซลของแม่เฒ่านี่ก็ได้บอกว่าอ่าเซลมันดีไปคิดมันจะนั่นเฮามาแอวจอมสูหรือไปจอมสูหั่นนี่ย้อนว่ายามไหนก็ตามแต่ที่เฮาไปจอมสูเนี่ยเฮานี่คิดว่าตัวเก่านี่งามสู่สูมได้เฮาก็เลยมันใครแอวหาสูพี่น้องที่ฮักแม่เฒ่ากูนี่นะ ก็คิดว่าโตเก่าหันบ่งามตั้งแต่สมัยเฮียนแล้วก็ใจชีวิตแบบบ่มั่นใจโตเก่ามาเป็นสี่สิบห้าสิบปีก็ย้อนคิดว่าโตเก่างาม กับย้อนไปเทมโตเก่าเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าจู้มือนี่เฮายังใจว่าเฮาหันมีนิสัยเหมือนแม่เฒ่ากูนี่บ่หรือว่ามีนิสัยที่จะไหนบ่ที่มันแสดงออกว่าที่ย้อนว่าที่เฮาไป เข้าใจผิดแล้วก็ไปเจอสิ่งที่ผิดๆมาหั่นนะบ่ว่าจะเป็นการตีกึดว่าตัวเก่างามแล้วเฮ็ดให้ตัวเก่ามีความมั่นใจบ่หรือว่าอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เฮากึดมันมีอยู่บ่ ส่วนลงหลายแล้วระบบความเจอในสมองของเฮานะถูกสร้างและเติมขึ้นมาโดยผีมารซาตาน เฮ็ดให้เฮาหันได้ซึมซับกำจุกำวอกมัน บางกุนนี่เป็นกุนขี้น้อยใจ บางกุนนี่เห็นแก่โตบางกุนนี่ดูถูกตัวเก่าเบิ่งตัวเก่านี่เป็นกุนเล็กกุนน้อยกุนมีปัญญา กำขี้จุของผีมารซาตานนี่นะซ้ำเตอก็แต่ให้เกิงนึงแต่ให้เกิงนึงมันก็เลยส่งผลแล้วก็มีอิทธิพลต่อโตเฮาแล้วยามที่เฮามาเป็นคริสเตียนนั่นนี่เฮาใจว่ามีปุ่มกดปิดเปิดอยู่ในหัวเฮาหนูเฮาก็ยังอีมีความคิดแบบระบบเดิมๆอันเก่าหันอยู่พระคัมภีร์ห้องระบบกลไกตัวนี้ว่าฝ่ายเหนือหนังจะอ่านและการย่างแบบเสรีภาพนี่มันเป็นเรื่องสำคัญหลายต่อกับชีวิตคริสเตียนเฮานะในแต่ละมือแต่ละมือหันตอนนี้เฮาต้องได้เปลี่ยนวิธีกำกึดเก่าๆของเฮาหันถ้าเฮาอยากเติบใหญ่ในฐานะที่เป็นสาวกของพระเจ้าเฮาก็ต้องได้เปลี่ยนกำกึดของเฮาให้ใหม่เฮาจะต้องได้เอาความจริงมาทดแทนใส่กำกึดเก่าๆของเฮาที่มี สรุปง่ายๆก็คือเฮาต้องได้เปลี่ยนวิธีคิดใหม่ หรือว่าฟื้นฟูความคิดจิตใจใหม่ ในบทที่สี่ในบทเรียนที่สี่ที่เฮาเรียนผ่านมาเฮาได้อู้ขึ้นมาอีกนึงแล้วเกี่ยวกับป้อมที่มันเป็นที่อยู่ของผีมารซาตานที่อยู่ในตัวเฮา เฮามาเถมพระคัมภีร์ได้ว่าถึงป้อมตัวนี้นะเฮามาเถมพระธรรมสองโครินธ์บทที่สิบข้อที่สามถึงห้าถึงแม้ว่าเฮาใจชีวิตอยู่ในโลกนี้ เฮาก็บ่ได้สู้รบเหมือนที่โลกนี้สู้ เพราะว่าอาวุธที่เฮาใจสู้รบบ่ได้เหมือนกับอาวุธที่โลกนี้ใจ แต่เป็นฤทธานุภาพของพระเจ้าเพื่อหมางเพทำลายป้อม อันมั่นคงของศัตรูเฮาทำลายข้อโต้แย้งและกูสิ่งกูอย่างตีกุนหญิงยกขึ้นมาต่อสู่ความหูของพระเจ้าแล้วเฮาอีจับเอากำกึดกูอย่าง เอามาเป็นเสลยของพระเยซูเอามาอยู่ใต้พระเยซู ในพระคำนี้เปาโลได้เว้าอย่างชัดเจนว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ได้อยู่ในกำกึดของเฮาเปาโลได้เว้าฮอดข้อโต้แย้งข้ออ้าง ที่ยกขึ้นมาต่อต้านเรื่องของพระเจ้าแล้วเปาโลก็ได้อู้ถึงว่าหือเฮาจับเอากำกึดของเฮาที่มีนะหือมาอยู่ใต้เยซูหรือว่าหือมาเจอฟังพระเยซูความหมายของคำว่าป้อมหรือฐานที่มัน เป็นป้อมปราการที่ใหญ่และเป็นตึกที่แข็งแกร่งหลาย เฮาเคยหันปราสาทหินบ่ปราสาทที่มันเป็นป้อมเป็นหินสำหมดนะมันมีความใหญ่หลายพ่อแม่พี่น้องและก็แข็งแกร่งที่สุดเพราะว่ามันถูกเฮ็ดขึ้นมาจากกำแพงที่เอาหินมาวางเป็นจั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 นขึ้นไป ถ้าว่าเฮาขับรถไปจนเอากำแพงหั่นนะ จะเป็นรถเฮาหั่นที่มันลุมันเป แต่กำแพงหั่นจะบ่เป็นสังเลย ป้อมหรือฐานที่มันหมายถึงความเจอผิดๆที่มันถูกใส่ไว้แล้วใส่แล้วใส่อีกใส่แล้วใส่อีก ที่มันได้ทับถมมาเป็นเวลาโดนนานในชีวิตของเฮา มันป้องกันบ่ให้เฮาฮู้จักพระเจ้าและไปฮอดพระเจ้า มันตั้งอยู่ในกำกึดจิตใจของเฮา มันแข็งแกร่งจิพาเข้าไปมันได้ เหมือนกำแพงที่ข่อยว่าหินหนาๆหลายจั่นเอารถจนก็ยังเป็นสังเลยหั่นนะ ความเจอผิดๆเหมือนแบบนี้นะเฮาอาจจะถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เฮาเป็นละอ่อนน้อย ฉะนั้นนี่ถ้ามีสังที่เคยเกิดขึ้นกับเฮาตอนตั้งแต่เฮาตอนเป็นเด็กน้อย ความคิดความอ่านตัวนั้นมันก็จะไปปลูกฝังอยู่ที่โหเฮา เฮาอาจเคยถูกหมู่กูว่าหื้อตั้งแต่เป็นเด็กน้อย หรืออาจจะหายแห้งกว่านั้นก็คือตอนเป็นเด็กน้อยเฮาอาจจะถูกกุนว่าใส่ในทางที่บ่ดี มึงนี่มีกา มึงนี่ พ่อแม่มึงฮัก พ่อแม่มึงใจใครได้มึง อีขี้กาน อีโอน อีดำ ความผิดกูสิ่งกูอย่างไงนะ มึงนั่นแหละเป็นคนเฮ็ดเป็นมา แล้วมันซาตานก็ได้ว่าเหมือนกันเหมือนกันกับอันเสงนั่นน่ะ เพราะมันได้หูจุดอ่อนของเฮา และมันก็ได้มาหว่านเมล็ดในหูเฮาแล้ว มันใจเป็นเหตุการณ์เดียวนะ มันอีมาซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่หั่นแหละ หลังจากนั้นนี่โลกนี่ก็ได้เพิ่มความกดดันความดูถูกตัวนั้นเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสร้างบาดแผลเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ เอาระเบิดของคำขี้จุหั่นมาโยนเข้าใส่มาแบนเข้าใส่นะมันเร็วเข้าใส่อีก มันก็บอกว่าถ้าว่าอยากมีความสุขอยากเป็นที่ฮับได้ของคนทั่วไปนะเฮาจะต้องได้เฮ็ดแบบนี้ต้องได้เฮ็ดแบบนั้น เมื่อเฮาได้ฮับเอาความกดดันจากมารซาตานสิ่งเหล่านั้นก็จะไปก่อโตก่อโตอยู่ในโหของเฮาแล้วก็กันออกมาเป็นนิสัยของเฮา ถ้าเฮาเติบใหญ่มานะแล้วมีกุนมาบอกเฮาว่าเออเจ้าหันมาเป็นกุนนำอยู่ในโบสถ์ในคริสตจักรเน้อกำกึดอันตีอันเก่าๆตั้งแต่แรกพุ่นก็อีกพุดออกมาจากหัวว่าเออกูนี่เฮ็ดบ่ได้แหละกูนี่มีกาเออกูนี่มันสมควรกูนี่ดีมปอกำกึดตัวนี้ก็อีพุดออกมาอีกตัวนึง พี่น้องที่ฮักทั้งหลายเฮาเจอสิ่งต่างๆมันจะหนีมานะมาหึงจนมันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเฮาแล้วแล้วเฮาก็กึดเห็นภาพมันได้ว่าเฮาก็กึดบ่ออกว่าตัวเฮานี้เป็นไปตั้งไหมใดต่างจากนี้ได้แล้วกึดภาพมันออกเลย อีกความหมายหนึ่งที่ฮือเข้าใจกันง่ายๆนะเกี่ยวกับป้อมหรือฐานทัพที่เฮาเว้าในเรื่องนี้นะ นั่นมันก็หมายถึงกำกึดกำอ่านตีเฮาสั่งสมที่มันแม่นความจริงหั่นนะแล้วก็มันก็ผลิตแล้วก็ถูกส่งออกมาเป็นนิสัยที่พระเจ้าอยากให้เฮาเป็น ความรู้สึกที่เฮารู้สึกน้อยใจรู้สึกว่าตัวเก่ามีความปลอดภัยมั่นคง ความรู้สึกที่เฮารู้สึกว่าเฮาบ่ดีพอสิ่งเหล่านี้นะมันก็เป็นป้อมที่ตั้งอยู่ในใจเฮาเหมือนกันเพราะสังอ่ะเพราะว่า ลูกของพระเจ้ากุนไหนเดีย ที่เจออวยมันเป็นตาเบิ่งเป็นตาแยงแล้วก็เงาแล้วก็ใบ มีพ่อแม่พี่น้องมีเนาะอันนี้สามารถเป็นความจริงได้อันนี้เป็นความจริงได้ แต่ความจริงแล้วมันคือคำขี้จุหลอกลวงตีมันก่อโตอยู่ในหัวสมองของเฮาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นกลายมาเป็นป้อม หรือกลายมาเป็นป้อมที่มันแข็งแกร่ง อยู่ในตัวเฮา มันจึงเฮ็ดให้เฮาหั่นนะ กึดและเฮ็ดตามในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เฮาเป็น ป้อมโตที่เฮาว่านี่นะมันมีอยู่สองด้าน ด้านที่หนึ่งก็คือว่า ฮู้ว่าเฮาควรอีเฮ็ดแต่เฮาคิดว่าเฮ้อเฮ็ดบ่ได้แต่อีกแห่งอันนึง ก็คือสิ่งที่เฮาบ่ควรที่จะไปเฮ็ดแต่กลับหยุดเฮ็ดมันได้ มาฮอดทรงพักหือกึด เฮาทุกคนนี่มีลักษณะนิสัยเหมือนกันพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าความคิดแต่ละอย่างนิสัยแต่ละอย่างถูกสร้างขึ้นมาตามความเชื่อและกำกึดที่มันผิดๆเดี๋ยวนี้หือพ่อแม่พี่น้องมากึดเทมว่าหน้าตาของป้อมเฮานี่เป็นจังไดแล้วมันมีผลกระทบต่อนิสัยเฮากำกึดเฮาจังได เมื่อก่อนนี่เฮาคิดว่าตัวเก่าเฮานี่เป็นกุนจังไดอันนั้นนี่เป็นคำโกหกหลอกลวงเดี๋ยวนี้เวลานี่เฮาเป็นกุนจังไดแล้ว อันนี้แหละคือความจริงของพระเจ้า ขอให้ตัวอย่างขึ้นมาเนาะว่า สมมุติว่าแต่ก่อนนี่เฮามีกำคิดที่ว่าเฮานี่ได้เรียนหนังสือมีมีกำคิดกำอ่านมันสามารถที่แบ่งปันในกลุ่มได้มันสามารถที่เปิดเผยเรื่องของพระเจ้าให้คนอื่นฮู้ได้เนาะ ย้อนว่าเฮาบ่ได้เรียนหนังสือ ก็เลยเฮ็ดให้เฮาหั่นเป็นกุนที่มั่นใจกล้าอู้กล้าว่า อันนั้นแหละเป็นกำจุกำหลอกของซาตานแล้วเดี๋ยวนี้ที่มาฮู้ว่าโตข่อยนี่มีความฮู้เต้าใดข่อยก็ว่าไปเต้านั้นข่อยเว้าความจริงออกไปเต้าอัน พระเยซูได้บอกให้ข่อยว่าเหมือนจะนั้น ใจเกี่ยวข้องกับการเรียนการศึกษาข่อยไปบอกให้เขาว่าจะนั้นโตนี่แหละเป็นกำกึดที่ถูกต้อง และเป็นกำกึดที่เป็นความจริงของพระเจ้าก็เลยเฮ็ดให้ข่อยหันมีความมั่นใจในการเล่าเรื่องของพระเจ้าในการป่าวประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า